สวัสดีค่ะ ใครกำลังประสบปัญหาเดียวกับอัพบ้างคะ ที่ถ่ายไม่ออกท้องผูกเก่ง แล้วช่วงกักตัวนะคะ ก็ทานเยอะมากๆ ทานเยอะจนแบบพุงป่องออกมา อัพก็เลยไปสรรหาตัวช่วยค่ะ ที่ทำให้พุงหรือว่าหน้าท้องเนี่ยยุบไปเลยแล้วก็ถ่ายง่าย นี่เลยค่ะ BLF Balance ค่ะ เป็น ดีท็อกซ์ นะคะ ที่ทานแล้วเนี่ยรู้สึกอิ่มท้อง ทำให้ลำไส้เนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยถ่ายง่าย ไม่ปวดบิดด้วยนะคะ หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สิบห้า ซองค่ะ วิธีทานก็ง่ายมากๆเลย นำแก้วนะคะ หรือว่ากระบอกเชคตามสะดวกเลยค่ะ เทตัวดีท็อกซ์ลงไปนะคะ เติมน้ำสะอาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ชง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  แล้วก็ดื่มเลยค่ะ อร่อยทานง่ายด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับล้างสารพิษในลำไส้ ลดอาการท้องผูกต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้ด้วย ไขมันสะสมต่างๆเนี่ยหายไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนเราถ่ายออกเนี่ย มันก็จะทำให้ขับล้างสารพิษออกไปได้ค่ะ BLF ช่วยได้จริงๆ เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายยากท้องผูกนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการลดน้ำหนัก มีปัญหาพุงยื่นพุงย้วยนะคะ ชงง่ายอร่อยมากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะ ซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางด้วย สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะ ด้วย BLF Balance กล่องนี้ค่ะ
Balance F ไฟเบอร์ดีท็อกขับสารพิษสะสม สร้างภูมิคุ้มกัน ลดพุง ลดน้ำหนัก ถ่ายง่าย แก้ท้องผูก ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.รีวิวจากผู้ใช้จริงทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นดีท็อกที่แซมชอบมากหนึ่งคือทานแล้วนะคะไม่ปวดบิดนะคะทำให้เราขับถ่ายนั้นแบบว่าคล่องขึ้นแล้วก็สบายนะคะ
ตัวนี้จะช่วยเรื่องพุงยุบขับถ่ายดี ตัวนี้จะช่วยล้างสารพิษในลำไส้สามารถขับออกมาได้ทางเหงื่อได้เลย ทานง่ายเพียงชงละลายน้ำก่อนนอนแบบนี้เลยนะคะ
พอเราถ่ายไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าพุงเรายุบลง
รู้สึกว่าของที่เรากินไปเมื่อคืนเนี่ยออกไปหมดเลยละค่ะทุกคน และผิวพรรณก็ยังสดใสขึ้นอีกด้วยนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง